You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะผมกับรายการ U ยี่สิบเอ็ด X World Cup สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเย่ก็ในตอนนี้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ต้องบอกว่า เออสายเลือดใหม่เนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งหน้านะฮะนั่นก็คือทีมชาติแคนาดานั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าคนที่ผมเลือกมาในวันนี้นะแฟนปืนอย่างเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเคยมีข่าวกับเราอย่างหนาหูเลยนะครับนั่นก็คือโจนาธานเดวิดนั่นเองนะครับผมและเขาจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอตรงนี้นี่นี่นะครับก็ได้เช่นกันนะฮะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะทุกคนนะ มาทุกคนแคนาดานะครับโจนาธานเดวิดต้องบอกว่าคนนี้เอาจริงๆเนี่ยผมเคยทำประวัติของเขาไปแล้วเหมือนกันนะครับในคลิปเกี่ยวกับของตอนที่มีข่าวกับเรานะแต่ว่าเป็นประวัติแบบคร่าวๆมากๆนะครับผมแล้วก็จะไปหนักถึงสไตล์การเล่นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าประวัติจริงๆของเขาเลยเนี่ยว่าแบบเป็นใครมาจากไหนเนี่ยยังไม่เคยทำเหมือนกันแล้วผมก็สนใจด้วยนะครับก็เลยโอเคขออนุญาตเลือกเป็นโจนาธานเดวิดมาก็แล้วกันนะครับสำหรับทีมชาติแคนาดานะครับผมก็โจนาธานเดวิดนะชื่อชื่อเต็มๆของเขานะครับคือชื่อว่าโจนาธานคริสเตียนเดวิดนะครับผมโจนาธานเดวิดเนี่ยนะครับผมเขาเป็นคนแคนาดานะครับผมลูกครึ่งแคนาดากับเฮตินะครับผมแคนาดาเฮติแต่เกิดและโตที่อเมริกาที่เมืองบรุกลินรัฐนิวยอร์กนะครับผมงงไหมงงไหมคุณพ่อเป็นเฮติคุณแม่เป็นแคนาดานะครับผมแต่ว่าเกิดและเกิดที่เกิดและโตที่นิวยอร์กนะครับผมซึ่ง สามสัญชาติตั้งแต่เกิดแล้วทุกคนแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์กนะครับได้เพียงแค่สามเดือนทุกคนนะครับได้เพียงแค่สามเดือนไม่นานนะครับเขาต้องเดินทางอพยพ ย้ายไปอยู่ที่เฮตินะครับผมไปย้ายไปอยู่ที่เฮติกับคุณพ่อก่อนแต่ว่าพอไปอยู่ที่เฮติได้แค่ไม่นานไม่นานนะประมาณสอง สองถึงสามปีนะครับเขาก็รู้สึกว่าเอ่อครอบครัวเขาเนี่ยก็ได้ส่งเขามาอยู่กับคุณแม่ที่แคนาดานะครับเพื่อเพื่อเป็นการแบบเปิดโอกาสให้กับตัวเองมากกว่านะครับผมซึ่งโอเคเขาก็เลยมาอยู่ที่แคนาดานะครับเป็นตั้งแต่ประมาณสามขวบนะครับซึ่งต้องบอกว่า ชีวิตของเขาในวัยเด็กเนี่ยที่แคนาดาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ที่มันโอเคมากเพราะว่าคุณคุณแม่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้ลำบากอะไรมากมีฐานะประมาณหนึ่งนะครับสามารถส่งเขาเรียนโรงเรียนแบบรัฐบาลฝรั่งเศสได้ที่แคนาดาที่ต้องบอกว่าเออน่าสนใจมากนะครับเป็นโรงเรียนนานาชาติที่แคนาดานะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าลงที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับมันมีความหลากหลายในวัฒนธรรมเยอะนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่ากีฬาฟุตบอลเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆที่แคนาดาและเดวิดเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนใจกีฬาฟุตบอลเช่นกันนะครับผมที่ แคนาดาเนี่ยทำให้เขารู้จักกีฬาฟุตบอลแล้วเขาก็เริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลครั้งแรกที่นี่นะครับผมในตอนแรกเนี่ยเขาก็เล่นให้กับสโมสรเอ้ยเขาก็เล่นให้กับระดับชั้นมัธยมก็แข่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมันมีสโมสรที่ชื่อว่าออนตาวา นะครับผมสโมสรออนตาวาเป็นสโมสรท้องถิ่นเล็กๆนี่แหละของแคนาดาครับผมก็ได้มีการเซ็นสัญญาเขาเป็นเยาวชนฝึกหัดเข้าไปฝึกฝีเท้ากับในทีมซึ่งโอ้เดวิดทำได้ดีมากทำได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่ออนโตวาเพียงแค่สามปีทุกคนเพียงแค่สามปีมันก็มีหลายทีมมากๆมาติดต่อสนใจเขาซึ่งต้องบอกว่าเป็นหลายทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกานะครับผมก็คือมันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้กันกันกับแคนาดาใช่ป่ะก็มาสนใจแต่ว่าเดวิดเนี่ยเขามีความปรารถนาชัดเจนว่าเขาอยากจะไปค้าแข้งที่ยุโรปมากกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อ่าเขาเขามีปักธงไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็ทำให้โอเคเขาก็ตัดสินใจปฏิเสธหลายสโมสรไปเลยนะครับจากเมเจอร์ลีกนะครับผมแต่ว่าจนกระทั่งมันก็มีทีมจากยุโรปติดต่อมาทีมหนึ่งนั่นเป็นเป็นทีมจากลีกเบลเยียมก็คือทีมเก้งนะครับผมเก้งนะครับผมซึ่งเออเก้งเนี่ยโอ้โหสนใจเดวิดมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเขายอมทำหลายๆอย่างเพื่อให้ได้ตัวเดวิดมาให้ได้นะครับผมในตอนนั้นเขามีการเปิดเผยค่าตัวเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณสามล้านยูโรซึ่งต้องบอกว่ากับเด็กคนหนึ่งอายุไม่ถึงยี่สิบปีนะตอนนั้นเนี่ยนะครับผมประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เองอ่ะสามล้านปอนด์กับทีมอย่างเก้งเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่ที่เสี่ยงพอสมควรแล้วก็เป็นถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันสำหรับเก้งนะครับผมแต่ต้องบอกว่าที่เก้งเนี่ยโอ้โหเดวิดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมเพราะว่าเพียงแค่สองฤดูกาลแรกที่เขาปรับตัวนะครับพอขึ้นสู่ปีที่สามเขาสามารถก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมเก้งได้แล้วต้องบอกว่าพอมาเป็นตัวหลักปุ๊บเนี่ยฟอร์มแม่งเดือดจัดเลยทุกคนฟอร์มแม่งโหดมากยิงถล่มทลายยิงถล่มทลายยิงปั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 งนะครับผมสองปีนะครับผมสองปีที่เขาเล่นชุดใหญ่ให้กับเก้งนะครับลงเล่นไปหกสิบนัดยิงไปทั้งหมดสามสิบประตูสิบหกแอสซิสต์ เยอะมาก เยอะมากๆมากๆเลยแล้วก็ทำให้ชื่อของเขาเนี่ยโด่งดังไปทั่วยุโรปแล้วก็มีหลายทีมในยุโรปยักษ์ใหญ่เนี่ยสนใจเขามากๆนะครับผมซึ่งตอนนั้นตอนนั้นก็ประธานสโมสรของเก้งเนี่ยก็ได้มีการประกาศเลยว่าเราพร้อมขายแบบเรียกว่าไงเรามันไม่เชิงไม่เชิงพร้อมขายแต่เราจะยอมเจรจากับทีมที่ให้ค่าตัวไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านยูโรอ่าพอหลายคนรับทราบข้อมูลนี้ไปก็แบบเอ้ยอาจจะมีโอเคสู้ไหวก็สู้หรือสู้ไม่ไหวก็ถอยออกไปนะครับแต่ว่าสุดแล้วแล้วจนกระทั่งนะครับผมมีทีมแชมป์จากลีกเอิงก็คือลีดยูไนเต็ดเอ้ยไม่ใช่ลีด ลิวเออลิวนะครับลีกเอิงนะครับลิวจากลีกเอิงอะนะ สนใจเดวิดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า เขามีเงินเพราะว่าณตอนนั้นเขาเพิ่งขายนักเตะไปเยอะนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมากาเยสนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสเปเป้ลิวมีตังมีตังพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ซูเปอร์สตาร์ที่จะมาเอามาปั้นและทำเงินได้ในอนาคตเนี่ยเอามาช่วยทีมเขายอมควักเงินกว่าสามสิบล้านยูโรทุกคนสามสิบล้านยูโรเป็นค่าตัวก้อนแรก ให้กับเก๊งซื้อตัวโจนาธานเดวิดและออปชั่นเสริมว่ากันว่าจะหนักถึงสี่สิบล้านยูโรเลยด้วยซ้ำ และนี่คือดีลที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรของลิว นะครับผมซื้อเดวิดมาจากเก๊งเซ็นสัญญากันยาว ห้า ปีนะครับผมในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ต้องบอกว่าที่ที่ริวเนี่ยนะครับผมโอ้โห เดวิดเหมือนยิ่งเล่นมันยิ่งดีทุกคนยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าเพียงแค่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมาเขาก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของริวได้ทันทีนะครับผมได้ทันทีเลยเป็นตัวจริงโอเคอาจจะยังไม่ยิงแบบถล่มทลายขนาดนั้นแต่ก็ถือว่ามีผลงานให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วพอเข้าสู่ปีที่สองยิ่งเล่นยิ่งดีปีที่สามยิ่งเล่นก็ยิ่งดีนะครับผมจนปัจจุบันนี้เขาเขาอยู่ริวมาสามปีแล้วนะครับผมทำให้ตอนนี้นะปัจจุบันเขาลงเล่นให้กับริวนะทุกคนไปแล้วทั้งหมดเก้าสิบนัดนะครับยิงไปได้สามสิบเจ็ดประตูกับอีกสิบหกแอสซิสต์เหมือนเดิมซึ่งต้องบอกว่าเยอะมาก เยอะมากๆกับเด็กคนนึงปัจจุบันนะครับเขาอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าด้วยฟอร์มแบบนี้ก็เลยไม่แปลกใจเลยนะครับที่ทำให้มีข่าวกับบรรดาท็อปทีมยุโรปหลายทีมรวมไปถึงอาร์เซนอลเราเองด้วยก็เคยสนใจเขามากๆจริงๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้วยความที่สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าเป้าจ๋าๆมันสามารถถ่างไปริมเส้นก็ได้หรือที่ตำแหน่งโดดเด่นจริงๆก็คือตำแหน่งหน้าต่ำสามารถเล่นร่วมกับกองหน้าตัวท็อปเรียกว่าไงเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ ทำได้ดีมากๆนะครับผมก็แล้วก็มีข่าวกับหลายทีมเลยซึ่งผมก็เชื่อว่าในอนาคตอีกไม่ยาวไม่น่าจะยาวไกลมากเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นเขาย้ายทีมแน่ๆแหละแต่ว่าจะไปไหนเนี่ยก็ต้องมาติดตามกันนะครับผมทีนี้สำหรับในนามทีมชาตินะฮะโหคนนี้น่าปวดหัวมากอย่างที่ได้บอกไปนะครับผมเขาถือสามสัญชาติตั้งแต่เกิดเลยนะครับอเมริกาเฮติแล้วก็แคนาดาแต่เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับแคนาดามากที่สุดทุกคนนะครับเพราะว่าโอเคเขาเกิดที่อเมริกาก็จริงแต่อยู่อยู่ได้เพียงแค่ไม่นานสามเดือนเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็เฮติเองที่เป็นบ้านคุณพ่อเขาเนี่ยเขาก็ไปอยู่ได้ก็ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเองเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าชีวิตส่วนใหญ่ของเขาเลยเนี่ยอยู่กับคุณแม่ที่แคนาดาแล้วก็ที่แคนาดาเนี่ยนะครับผมทำให้เขารู้จักกีฬาฟุตบอลอย่างที่ได้แจ้งไปเขาก็เลยโอเคตัดตัดสินใจเล่นให้กับทีมชาติแคนาดาก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เขาก็ติดมาแล้วทุกชุดจริงๆทุกคน ยู สิบห้า นะครับ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ก็ติดมาแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเขาติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยทุกคนเร็วมากๆอายุเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นเองทุกคนติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ติดติดแค่แบบติดไปเฉยๆเลยแต่ตอนนี้แม่งกลายเป็นแบบ เรียกว่าไงกลายเป็นนักเตะระดับท็อปหรือจะเป็นตำนานของแคนาดาไปแล้วก็ว่าได้ทุกคนนะครับเพราะว่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของแคนาดาไปได้ คือในประเทศเนี่ยคนนี้แม่งเก่งสุดณปีนั้นนะครับผม แล้วก็ปัจจุบันนะครับผมเขาติดทีมชาติแคนาดานะครับไปแล้วทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดยิงไปได้ ยี่สิบสอง ประตู เยอะมากเยอะมากๆและอายุแค่นี้ไปที่อีกไกลแน่นอนนะครับผมดังนั้นผมเชื่อว่าโอเคว่าในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะฮะแคนาดาอาจจะยังดูไม่ได้ดีมากไม่ได้เปรี้ยงป้างมากแต่ผมเชื่อว่ามันยังเก่งได้อีกเยอะทั้งแบบอัลฟอนโซเดวิดหรือว่าโจทานเดวิดเดวิดเองก็ตามก็ตามแต่นะครับดังนั้นในฟุตบอลโลกครั้งหน้าอีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับพวกเขาจะเป็นหนึ่งในเจ้าภาพร่วมกับอเมริกาเนี่ยนะครับ โหน่าจะ น่าจะเก่งขึ้นเยอะ แล้วก็คิดว่าถึงตอนนั้นแคนาดาน่าจะมีอันตรายขึ้นเยอะมากๆนะครับผมก็น่าสนใจมากๆนะสำหรับโจนาธานเดวิดนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะได้ย้ายแน่ๆ แต่ว่าจะย้ายไปไหนก็ต้องมาติดตามกันนะครับผมก็นี่แหละฮะสำหรับประวัติของโจนาธานเดวิดนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบนะฮะก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปด้วยนะฮะกับ บี เค แปด นะครับผม บี เค แปด นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันเดิมพันนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ บี เค แปด New นะครับผม บี เค แปด New นะหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันได้ใหม่ในโอกาสหน้านะฮะจะเป็นใครจากประเทศไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ ไปแล้ว